สวัสดีค่ะ
Action
วันนี้รายการ น้องพาเพลินนะคะเราจะพามาที่ไอดินกลิ่นข้าวค่ะ ดูนะคะบรรยากาศรอบๆนะคะ รอบๆค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่นะคะเราก็เจอนางฟ้า
ฮะ อาสะบัดผ้า
นางฟ้านางสวรรค์นะคะ
เร็วๆ
มองมุมนี้นะคะสวยมาก
ทีเดียว
นะคะ
สัญญา
สะพานนาที่พาดผ่านไปในนี้นะคะ เราจะเห็นว่า
หาสะบัดผ้าให้หนู
สีสันก็สดใสนะคะ
เอาเอาให้ได้รูปนี้สวยๆเอาคอยดูนะ
ตามมาเลย
อันนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
สะบัดผ้าค่ะสะบัดผ้า
เป็น
พรีเวดดิ้ง แต่เจ้าบ่าวยังไม่มานะคะ มีอะไร
นางฟ้าวันนี้ทำเงินให้วัดไปเท่าไหร่ครับ
ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบบาท
อ๋อ มุมนี้สวยมากเลย
อ่าหนึ่งกล้องนะจะได้เสร็จไวๆมองกล้องมองกล้อง
ค่ะตามมาเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ เราจะเดินไปให้สุดที่นู่นเลยค่ะ
จริงเหรอ
ไม่จริง ฝนเพิ่งตกใหม่ๆเพิ่งหยุดตกใหม่ๆ เราจะเห็นความ สวยงามอีกแบบหนึ่งนะคะ ด้านนี้ขายส้มตำสมัยก่อนเขาโละไปเข้าไปข้างในแล้วค่ะ ลื่นนะคะ ระวังนะคะ ลื่นค่ะ
อะไรอ่ะ
เราอยากถ่ายตรงนี้เนี่ย นุ่มถ่ายรูปให้น้องหน่อยดิ เดี๋ยวน้องจะไปอยู่ตรงนู้นแล้วนุ่ม
อะไรก็ถ่ายวิดีโออยู่ไง
อยู่ตรงนู้น อ้าว นึกว่าหยุดแล้ว นี่คะเราก็จะเป็นอีกมุมแต่เราก็ฝนมันตกมากก็เลย
บรรยากาศดีครับ ด้านขวานี้จะเป็น หัวเขาแรด ถ้ามองย้อนกลับไปทางนี้ก็จะเป็นวัดถ้ำเสือ
ตกลงมาตรงนี้เราก็ มีจุดชมวิวเยอะ เยอะ ชิ ท่องเที่ยวจะเยอะ
อืม ภาพก็จะ smooth มากเพราะว่ามัน
อ๋อมันจะไม่มันจะนิ่ง
รักษาสมดุล
จริง
จริง ถ้าอยากจะยกภาพขึ้น ก็ทำได้ อืม
มันไม่ใช่ไม้เซลฟี่แบบยาวๆเนาะ แล้วอันนี้ระหว่างถ่ายวิดีโอเราถ่ายรูปด้วยได้ปะกด
น่าจะได้
ถ่าย